โอเคมาต้อนรับสวัสดีคุณผู้ชมครับพี่น้องทุกท่านฮะก็อย่างที่เราได้อ่านชื่อคอนเทนต์ไปนะฮะแล้วของเราในวันนี้ก็คือการสุ่มรหัสหนึ่งราคาหนึ่งเครดิตฮะผมว่าสุ่มหนึ่งเครดิตใช่ซึ่งถามว่าทำไมผมสุ่มครับเพราะเนื่องจากร้านนี้เป็นร้าน Dzee ใช่เพราะว่าหลายคนอาจจะคุ้นชื่อเฮียแกครับใช่เนื่องจากว่าเฮียแกยูทูบเบอร์นะซึ่งบอกก่อนครับว่าผมไม่รู้จักเฮียแกแต่อย่างใดนี่ขนาดติดตามผมยังไม่ได้กดติดตามขอโทษครับเดี๋ยวกดติดตามให้เด้ออย่าลืมมาพอกันกลับนะซึ่งนี่คือน่าจะเป็นร้านของเฮียแกครับแต่บอกไว้ก่อนครับก่อนอื่นก่อนใดเลยคือผมไม่รู้จักเฮียแกเป็นการส่วนตัวซึ่งผมรู้ว่าเฮียแกใช้โปรไฟล์สไปเดอร์แมนอ่ะเฮียแกน่าจะชอบสไปเดอร์แมนละมั้งและแน่นอนถ้าเราไม่ได้ของดีตามสไตล์เด็กเกรียนอย่างผมคุณก็รู้ว่าถ้าไม่ได้ของดีครับผมจะไปคอมเมนต์ด่าเฮียแกว่านี่ครับถ้าวันนี้ผมไม่ได้ของดีคอมเมนต์นี้จะถูกส่งข้อความคิดเห็น <laughs> หยอกๆครับหยอกๆนายไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะคนเรามันต้องเป็นคนดีต่อกันจะมาด่ากันได้ไง มาวันนี้ด้วยงบสามร้อยของเราทำไม่ได้หัดกลับบ้านเนี่ยรับรองว่าคอมเมนต์ด่าจะไปลงช่องเฮียแกแน่ๆซึ่งผมเองครับผมจะไปคอมเมนต์เอง <laughs> มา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 ดูรหัสหนึ่งบาทกันก่อนแหมเราจะเอาถูกๆข้างที่อ่ะใช่ไหมซื้อรหัสก็ไม่อยากซื้อแพงอ่ะขอถูกๆก็พอแล้วมาก่อนเลยคือทำการซื้อหนึ่งบาทอ่ะจึ๊กโอเคซื้อสักรอบเกลือเห็นปะเขาหลอกขายผมหนึ่งบาทพอมันเจอเป็นรหัสจริงได้ไงถามจริงเห็นไหมเขาหลอกขาย โทษทีครับที่ผมพูดอย่างนี้แล้วเขาเสียหายเช่นเลยนะเนี่ยแหมแต่เดี๋ยวดูดูดูกันไปก่อนครับได้จริงไม่ได้จริงค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวสุ่มๆไปก่อนนะแหละมันต้องมีได้บ้างเลยนี่เติมไปตั้งสามร้อยเลยนะถ้าจะไม่ได้บ้านนี่จะยังไงยูเกลือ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 อีกแล้วครับอ้าว เกลือแล้วเราจะต่อกันแบบยาวๆเลยครับว่าสุ่มที่ละบาทอย่างนี้เพราะว่าตังสองร้อยผมนี่คงได้สุ่มทั้งเช้าอ่ะพูดจริงเดี๋ยวลองทีละสิบบาทไปไงตัดไปได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แฮะถึงผมจะกดเร็วไปแต่ดูท่าแล้วคงไม่ได้แน่สิบบาทน้อยไปงั้นยี่สิบเลยไม่ได้พี่น้องเอ้ยยี่สิบน้อยไปงั้นสามสิบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหไปสักห้าสิบ เอ็ดบาทเลยมาเพราะว่าจริงๆนะผมเติมมาสามร้อยนี่เอาไปซื้อรหัสแบบดีๆก็น่าจะได้แล้วมั้ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนสิผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างโอเคผมสามารถซื้อเก้าสิบเก้าบาทได้ฮะอืมผมซื้อเก้าสิบเก้าบาทได้นอกจากนั้นผมยังสามารถซื้อโอ้เอาจริงผมน่าจะเอาตังค์ที่เติมมาไปซื้อรหัสเล่นกันได้จบๆแล้วอ่ะแต่อย่าลืมครับนี่คือคอนเทนต์ถ้ามันไม่ใช่คอนเทนต์มันก็ไม่สนุกใช่ไหมเอาว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกสักห้าสิบบาทฮะซึ่งห้าสิบบาทนี้ไม่ได้ผมจะไปคอมเมนต์ด่าช่องเขา <laughs> หยอกๆครับหยอกๆอย่าว่าอย่าไปทัวร์ลงช่องเฮียแกนะผมเข้าใจครับว่าของสุ่มมันก็อย่างเงี้ยก็ไม่ให้หนึ่งบาทอะไรจะไปหวังอะไรมากเลยจัดไปห้าสิบบาท ไม่ ไม่ได้อะไรเลยสองร้อยบาทไม่ได้อะไรเลยเกลือ โดนเกลียนผมโดนเกลียน อ่าแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันหนึ่งบาทก็เงี้ยแหละลูกเอ้ยมันของหนึ่งบาทไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเอาจริงครับเพราะผมคิดว่าการสุ่มการพนันอะไรแบบนี้คงไม่เข้าทางสำหรับผมเว้ยผมว่าผมลองซื้อนี้ดีกว่านี่นะก็ตังเหลือแล้วคุณเอ้ยแม่ผมก็อยากรีวิวรหัสจากช่องเขานะนี่อุตส่าห์ร้านพี่สไปเดอร์แมนนะผมอยากรีวิวรหัสจากช่องเขาอ่ะก็แม่คนติดตามเป็นล้านเลยนะคุณเอ้ยมาเอามาลองซื้อที่แบบได้รหัสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าครับซึ่งก็จัดไปอ่านี่สิถึงจะได้ของจริงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราจะได้อะไรมากันดีกว่ามามา
เฮ้เฮ้เฮ้
อ่า จะมาดูของแต่งตัวกันก่อนว่ารหัสนี้เฮียแกให้อะไรเราบ้างซึ่งอู้อู้พี่น้องพี่น้องของเต็มเลยแต่เป็นของฟรี <laughs> รับไปเยอะเหมือนกันนี่เราอะโอ้ยแล้วใครแต่งตัวเนี่ยโถหัวไปเริ่มเลยนี่เทปไม่ดีเลยแฮะแต่งแต่งหัวไปเริ่มงี้แต่ช่างมันก่อนครับช่างมันก่อนไอ้เรื่องของแต่งตัวนี้ถ้าใครได้ไปเดี๋ยวค่อยเอาไปแต่งเติมทีหลังก็ได้ใช่เราต้องมาลองของในเกมกันดีกว่า โอเคไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคนนึกว่าหัวหายไปไหนโถเอ้ยตัวเล็กก็ไม่บอกอ๋อมาถึงเราได้เผาไซบอกฮะ ว้าวเออคุ้มอยู่คุ้มอยู่มาเช็คของไอ้ตัวครับว่าเราได้อะไรมาบ้างเอาได้มา superhuman มาอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ไอ้ฮาคิสเกวีสองด้วยเหรอฮาคิสีลุงอ่ะใช่ไหมโอ้ใช่ได้ด้วยครับโอ้แจ่มใสเลยคนเอ้ยหนึ่งร้อยบาทโอ้คุ้มคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ เดี๋ยวนะ เนี่ยภาษาเวรอะไรฟะอันนี้คืออะไรอ่ะไอเนี่ย มันคือภาษาอะไรอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้แต่ละอย่างมันคืออะไรอ๋ออ๋อ skill เผาโถเอ้ยเราก็นึกว่าอะไรได้ดาบคูโอเด้ง double คาตานะมาดิจาอันนี้น่าจะอ่านว่าเมสตาเลียซึ่งนั่นก็คือมิสเตอรี่นั่นแหละครับได้ผลโมจิผู้ผลโมจิตื่นโอ้แจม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 เอ้ยคุณเอ้ยเฮ้ยหาเรื่องเหรอนี่โดนผมโมจิตื่นหรือเปล่าไอ้น้องก็ตึงเวียงเวียงแล้วก็ทุบบึมบัมซัมเบ้กูเปล่าว่าตึงพี่ของแท้น้องใช้ดาบสู้ผมว่าจีตื่นเหรอเจ๋งเหรอฮะเจ๋งเหรอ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 ไอ้หนุ่มเจ๋งเหรอน้อง <laughs> เดี๋ยวดูของไอ้ตัวเขามีอะไรบ้างโอ้ เขาข้างผิดหวังครับเพราะว่าเนื่องจากไม่มีดาบโยรู้อ่ะแต่ก็แหมหนึ่งพันบาทไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้วล่ะถึงเอาความจริงจะหวังอยากให้มีดาบโยรู้สักอันหนึ่งก็คุ้มแล้วถ้ามีดาบโยรู้นะผลในตัวมีผลฟูต้าออกคุดลิดแดด โอ้ช่างพ่อมันเถอะครับเอาเอาว่ามันคืออุ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะฟูต้าเฮโลมันภาษาอะไรเนี่ย ซึ่งใครรู้ครับกรุณาคอมเมนต์บอกทีว่านี่ภาษาอะไรเอาจริงเพราะว่าคนตัดต่อผมจะรู้แหละรบกวนฮะคนตัดต่อเอาคำอ่านมาใส่ให้ทีผมว่าคนดูน่าจะอยากรู้อะไรแบบนี้ เนี่ยก็มาอ่านในภาษานี่มันคืออ่านว่ายังไง
Fruta oscuridad.
ซึ่งคร่าวๆครับรหัสจากช่องคุณ Dzee วันนี้ผ่านการด่าจากช่องเราไปใช่ <laughs> เอาจริงถ้าใครเห็นผมเกลือก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่าเขานะครับผมก็แค่หยอกเล่นเฉยๆถึงเราไม่รู้จักกันแต่เราเป็นเพื่อนร่วม YouTube เดียวกันแล้วใช่ไหมอย่างน้อยเราก็เล่น Roblox เหมือนกันเพราะนั้นรักกันไว้ครับรักกันไว้ครับเอาจริงผมก็อยากมีร้านของตัวเองมากเหมือนกันนะน่าจะเฟี้ยวหน้าดูแบบ MIUMA shop อะไรเงี้ยพูดไปเฉยๆครับเผื่อมีใครใจดีอยากช่วยทำแล้วก็ขายแบบรหัสราคา หนึ่งพัน บาท อันนั้นก็ดูจะโลภมากไปหน่อยละมั้งขายรหัสแบบสิบบาทถูกกว่าร้านชาวบ้านเขาขายตัดราคาเลยเป็นไงให้คนทางวงการเขาเกลียด หยอกๆครับหยอกๆโอเคอันนี้ก็เป็นทั้งหมดครับในการลองหาร้านสุ่มซึ่งเอาจริงไม่มีอะไรมากหรอกครับวันนี้ก็แค่เหงาอยากเสียตังค์สามร้อยบาทเล่นใช่ซึ่งนี้ผมขอสามร้อยไลค์ก็พอแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบาย